พี่เปามากับหญิงพี่เปามากับหญิงรู้พี่เปามากับหญิง
ไหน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 คนไหนคนไหนกูจะลงไปแทง
นี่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 รถเขียวรถเขียวรถเขียว
ไม่แล้วใครอะ หูดับแป๊บนึง แกทำท่าเบิกรถมึงดู
เฮ้ยเฮีย โคตรสวยกูโคตรสวยกูโคตรสวยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโคตรสวย
ขอโทษมากครับผม
พี่ลีนอยู่วัดมัลติเวิร์สครับ
อ๋อ
บิลลี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อบิลลี่มันอยู่
โตเต
ยู เอฟ ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
บิลลี่อยู่มันโตเตอยู่ตอนเนี้ยมันเตะฝุ่นอยู่ตอนเนี้ยไม่รู้มันจะเลือกที่ไหน
<laughs> นักพากย์อะนะนักพากย์อะนะพี่บิลลี่อะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ไปเที่ยวอยู่ครับไปเที่ยวกับน้องๆอยู่ครับ
อ๋อ
แต่รอบเราคุกพะลุง
อยู่กับเราแปดคนอะไอ้เหี้ย แปดคนอะไอ้สัตว์ เนี่ยมันจะมีไอ้อะไรนะ ranking ปะ ranking ของวัดนะรู้สึก
ครับครับลุง
เอาพวกน้องๆไปลงเนี่ย
แต่น่าจะต้องคุยกับเนยครับ
สิบเอ็ด เดือนแล้วแวว
เออ ใน ยู เอฟ เนี่ย ใครแบบว่า แบบเด็ดๆสุดว่าแบบว่าเรื่องการเอาตัวรอดอะ ไอเนิร์ดปะ
ใช่ใช่ครับเนยครับ
แล้วมึงคิดว่าแบบใครเก่งสุดอะแบบครบครบอะครบด้านอะในความคิดมึงอะอยากรู้อะมันเก่งมันมันเก่งทุกคนแหละมันเก่งทุกคนแบบว่าครบครบเลยอะ
ครบครบแล้วครับ ครบครบผมให้เนิร์ดเหมือนกันครับลุง
เนิร์ดอะเหรอ
ใช่ครับ
เออแต่มีคนพูดถึงไอเนิร์ดเยอะนะ
มันมันเก่งครับมันฉลาดครับแล้วมันก็เล่นดีด้วยครับลุง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่มันฉลาดมันฉลาด ไอ้หมายถึงเก่งครบครบเก่งครบครบ เออไอเนิร์ดมันเก่งไอเนิร์ดมันเก่งผมยังมองเลยว่ามันเก่งเลยไอ้เหี้ยมันแบบ เรื่องการแบบ เข้าเข้าทำนู่นนี่นั่นอ่ะ ไอ้เหี้ยเก็บธงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยตัวเราเองเรายังทำไม่ได้เลยนะ ผมก็คิดผมก็คิดว่าผมมาเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งนะเก่งเหมือนกันนะเว้ย แต่ยังสู้ไอ้เนิร์กไม่ได้เลยอ่ะมันอ่านฉลาดอะ แต่ว่ามันน่าจะเอาตัวรอดคนละอย่างเว้ย แต่ถ้าไอ้เนิร์กมาติดบ้านในรัฐเหมือนผมมันก็เอาตัวรอดไม่ได้เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย น่าจะเก่งคนละอย่าง โหในรัฐเนี่ยที่ตื่นเต้นมากไอ้เหี้ยกล้าพูดเลยเว้ยในรัฐอะตื่นเต้นสัตว์ ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นเหี้ยๆผมไม่เคยเล่นเกมไหนที่รู้สึกแบบตื่นเต้นเท่าเกมรัฐตอนติดบ้านอะแล้วแบบของลืมๆอะเข้าไปของลืมๆแบบและทำเหี้ยอะไรไม่ถูกอะ ผมเคยเข้าบ้านหลังนึงคนอยู่สิบคนอะแล้วผมเข้าไปฆ่าหมดเลยสิบคนอะ แล้วแบบทำเหี้ยอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นอะ อยากจะพาไปดูย้อนหลังเหลือเกินนะไอ้เหี้ย โคตรตื่นเต้นอะ ถ้าย้อนหลังผมไม่โดนลบไปหมดนะไอ้สัตว์แม่งโดนลิขสิทธิ์เพลงเหี้ย มาเลยอะ baby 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 อู้คลิปกูพันกว่าคลิปลบหายเลยไอ้สัตว์ ไปหมดอะ หายหมดอะ baby เบแล้วก็สารคดีปวกอะไอ้เหี้ยกูจำได้เลยไอ้เหี้ย ว่าคือคนเหี้ยอะไรว่างจัดเปิดสารคดีปวกดูทุกทุกวันอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเปิดใน stream บินไปเลยสัตว์ ในวงการแล้วเหรอไทม์เหรอโอ้ เทียบผมไม่ได้หรอกตอนผมเล่นรัดไทม์มันยังไม่ได้เล่นเลยอ่าขิงไปที ไทม์มันยังโดนพวกผม ยิงขี้แตกเลยแต่ก่อนอะ ไม่อยากจะพูดหรอกนะเอาจริงๆอะ
เจ้ากี่ชุดนะครับเจ้ากี่สิบชุดนะครับ
ลุงลุง พี่เปามากับหญิงพี่เปามากับหญิงลุงพี่เปามากับหญิง
ไหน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 คนไหนคนไหนกูจะลงไปแทง
นี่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 รถเขียวรถเขียวรถเขียว
ไม่แล้วใครอะ มึงยิงดิมึงยิงลงมาเลยมึงยิงลงมาเลย
มากับพี่เปา กระสุนไม่มีครับ
สวัสดีครับ
หูดับแป๊บนึง แกทำท่าเบิกรถมึงดู ทำท่าเบิกรถมึงดูทำท่าเบิกรถ ทำท่าเบิกรถไป ทำไรพี่เปา ทำไรครับ
ไม่มีอะไรครับลุงไม่มีอะไรครับ
โอเคครับ
กำลังจะไปรับเหล็กครับครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับลุง
ได้เลยครับโชคดีครับ
ชิบะกลับบ้านยังชิบะอยู่บ้านยังอะ ติดคุกปะใช่ไหม ยังหลุดอะ
เนี่ยจำไว้ว่าอาเธอร์ศัตรูที่ร้ายกาจของเราคือผู้หญิงจงจำไว้
ครับลุงได้ครับ
ต่อให้เพื่อนคบกันมาสิบปีก็แล้วแต่ยี่สิบปีก็แล้วแต่ก็จะเสียเพราะผู้หญิง
เดี๋ยวก็ เอากี่จะเอากี่ชุดนะครับจะเอากี่สิบชุดนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟาร์มด้วย มันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ป่ะครับ เราใช้แบบเราใช้เราใช้อย่างอื่นแก้ปัญหาได้ไหมครับ
เงินแก้ปัญหาเหรอ
ใช่ครับมันมันน่าจะมีวิธีง่ายกว่านี้ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
<laughs> จะตอนมอแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหนูไป เก็บของที่เลเวล
โอเคครับเจอกันครับเชี่ยใครวะน่ะ ลุงสวัสดีครับ เฮ้ยเฮีย โคตรสวยกูโคตรสวยกูโคตรสวยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโคตรสวย
ครับ
เดี๋ยวกลับโรงพยาบาลแล้วกันคืนนี้
โอเคครับ
ทำไรพี่เปา
ไม่มีอะไรครับลุง
ทำไรครับ
ไม่มีอะไรครับลุงไม่มีอะไรครับ
โอเคครับ
กำลังจะไปรับเหล็กครับครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับลุง
ได้เลยครับโชคดีครับ
ชิบะกลับบ้านยัง
ครับสวัสดีครับลุง
ขอโทษมากครับผม
ไปดีไปดี
ห้ามให้หญิงขึ้นรู้อันนี้ไม่
ใช่ไม่ไม่เรื่องเจ็ดหกสี่หนึ่งเจ็ดหกสี่
รับรับล่อๆอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ
ครับ
หันหลังด้วย
ออออมสินหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ใช่ปะโอเคครับ ออมสินหรือเปล่าครับ
ครับ
เอ่อเอาลิเทียมเท่าไหร่ครับเอาลิเทียมสิบสิบอีกสิบอันใช่ไหมครับ เรียกเรียกอะไรครับเรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ เก้าสามสี่เนาะ
เออ
เก็บเก็บเก็บเข้าตู้แล้วครับเก็บเข้าตู้แล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ครับแป๊บนึง
อ่าคือคือคือมันแล้ว
เอออันนี้คุยกับใคร
ออมสินครับใช่ป่ะครับ
เฮ้ยโอเคเฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
คือคือเลยครับคือเลยครับหนึ่งห้าสามเก้าครับขอบคุณครับโทษทีครับโทษทีครับ
เก้าสองสอง
ครับ
มาดิ กลัวก็ก็กลัวก็ก็กลัว
เหี้ยฮาจัด